วันนี้มาร่วมงานกิจกรรมวันเด็กกับทางโครงการสวนสัตว์นะคะ น้องมิ่งก็ยังเด็กอยู่นะคะนี่ ห้าขวบนะคะ ดู เอ็นดูถือถุงขนมอ้าว ถือถุงขนม มาร่วมกิจกรรมงานวันเด็กครับ เด็กชายมิ่งมงคลก็มานะครับ งานนี้
ว่าจะเปลี่ยนเป็นไม้กันสั่นก็ไม่เปลี่ยนแล้วครับเรียกขาตั้งยังได้ตั้งเลย ในมุมตลอด
เออไปไปลูกไปไป ไปไป
ยากยังไง ฮะ เปลี่ยน ขนมถือไปเองเลย
ใจเย็นนะใจเย็นนะ ไปก่อนไปก่อน
ลุงลุง
นิ่งก่อน มาคาติมดิ ครับ คาติมเหรอ ไอติมมาแจกได้ไง ไอติมมาแจกได้ไง
ขายไอติมครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับไปดิกลับไปดิเออ
เอานี่
เอาเอา ลุงเก็บไปดิ ลุง เอาเก็บไปดิ เออไป
เออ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 